ช็อกวงการ บอร์กโด ทีมดังฝรั่งเศส ประกาศยุบสโมสรแล้ว ปิดตำนาน 143 ปี หลังจากเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาซิรงแดงบอร์กโด ได้ถูกปรับตกชั้นสู่ลีกระดับ 3 ลีกทรัวของฟุตบอลอาชีพฝรั่งเศส ล่าสุดบอร์กโดก็ได้ทำการแจ้งสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศส ว่าจะคืนสถานะสโมสรฟุตบอลอาชีพ ที่ได้รับมาตั้งแต่ปี 1937 โดยสัญญาของผู้เล่นในทีมทั้งหมดจะถูกยกเลิก และศูนย์ฝึกก็จะปิดตัวลงเช่นกัน ทางนี้บอร์กโดเกือบถูกปรับตกชั้นสู่ดิวิชั่น 3 เมื่อช่วงต้นปี 2022 แต่เวลานั้นสามารถยื่นอุทธรณ์สำเร็จทำให้กลับมาอยู่ในลีกสูงสุดหรือลีกเดอร์สได้ แต่สุดท้ายการเทคโอเวอร์ไม่เกิดขึ้นสำหรับบอร์กโดก่อตั้งสโมสรมาตั้งแต่ปี 1881 เคยคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสถึง 6 สมัย แชมป์เฟรนช์คัพ 4 สมัย และแชมป์เฟรนช์ลีกคัพ 3 สมัย เคยเป็นต้นสังกัดของตำนานนักฟุตบอลมากมาย เช่น ซีเนดีน ซีดาน บิเซนเต ลิซาลาซู อเลง ชิแลส ชองกิตาน่า ซิลแวง วิลเตอร์ และเปาเลตา